หยุด
อะไร
มีของเก่ากี่ตัวคะเนี่ย
15ตัวค่ะ
เพิ่งลงเหรอคะ
เพิ่งลงซื้อจากที่ร้านนี่แหละค่ะ ลงไปเมื่อวันที่12
อ๋อ
ถึงว่าเหมือนไก่มันจะรุ่นๆกันเนี่ย
ค่ะพี่ที่ร้านเขาบอกว่ารุ่นเดียวกัน
ใช่ น่าจะรุ่นเดียวกัน
เดี๋ยวเปิดประตูให้ โอเค
แต่ถ้ามันแยกออกมามันกินได้สมบูรณ์กว่ามันจะโตเร็วกว่าไง
อืม
แต่ดูไก่แล้วน่าจะรุ่นเดียวกัน ผมจะนับทีละสองเนาะ
มาคราวที่แล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ
2
2
4
4 6
6 8
8
10
10 12
2
13
3
14
4
15
5
พอๆกันเลย
พอๆกัน
รุ่นเดียวกันอ่ะ
เดี๋ยวแฟนเอาตังค์ให้
มันจะกัดกันไหม
ไม่
มันจะ
ไม่ค่ะถ้า
แต่
ตีไหม
มันจิกมันจิกแล้ว
ถ้าจะกัดจริงๆก็ไม่เกิน5
อืม
นาที10 นาที
อืม
มันก็เลิก ธรรมดามันมีเจ้าถิ่นเหมือนคนนั่นแหละ
<laughs> เออเพื่อนมาแล้วอยู่ด้วยกันโอเค อืม
ไม่เครียดด้วยอยู่ในสวนอย่างดีเลย
ไม่เครียด <laughs> ลมโกก แดดจะมาตรงช่วงนี้ ไอ้ตัวเก่าก็ชอบนอนอาบแดดกัน
มันดึกก็เลยมาไม่ถึงจะ5 ทุ่มแล้วก็เลยไม่มา
เออดีกว่าเข้ามาก็เดี๋ยวลำบากหาไม่เจอ
ค่ะ
คอกไม่เล็กนะพี่
โอ้ยไม่ได้ค่ะใส่ได้อีก10 ตัวนะ
อืม
ก็ฟาร์มเดียวกันใช่ไหมก็
ใช่ค่ะ
ฟาร์มอยู่ไหนนะพี่
อยู่ชลบุรีค่ะ ฟาร์มใหญ่
เลยครับ
โตพอๆกันเลย
3,150รุ่นเดียวกันประมาณเหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่าอยู่มองเห็นน่าจะเพิ่งลงแน่ๆเลย
ก็ลงงวดที่แล้ว
3,150ตัว
ก็เลยเอาอีก
อืม
ก็150
ครับ
ก็พอดีเลยถ้ามันไข่มันจะได้ไข่พร้อมๆกันไปเลย
พร้อมกัน
ก็เห็นว่าอีกเดือนหนึ่งเหรอพี่
ประมาณ
อืม
อย่างช้าค่ะเดือนหนึ่ง
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ถ้าเร็วก็ประมาณ2-3 อาทิตย์
คือเขาบอกว่าต้องให้กินหัวหาอาหารนั่น
อ๋อค่ะ ให้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ช่วงที่มันยังไม่ไข่เนี่ยอย่าเพิ่งให้อย่างอื่นค่ะ
เยอะ
อ๋อ
เน้นหัวอาหารก่อน
อืม
ถ้ามันไข่แล้วเราค่อยเอาอย่างอื่นปะปนไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันจะไข่ช้าถ้าเราเอาอย่างอื่นให้กินก่อนนะ
เอาอย่างอื่นอ๋อค่ะค่ะเอาได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงค่ะขอบคุณค่ะช่วงนี้เน้นอาหารก่อนเลย
ค่ะ
ไปไหน